ชาวบ้านและเด็กนักเรียนยังคงเดินทางไปร่วมทำบุญไปฟังเทศน์ที่วัดท่าบัวทองอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ แม้ว่าอดีตพระครูศรีรัตนวิเชียรเจ้าอาวาสได้เดินทางไปลาสิกขาที่วัดอัมพรินคูหาหรือวัดถ้ำม่วงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกหลังจากที่มีข่าวว่าพัวพันกับสีกากอล์ฟและมีคลิปการสนทนาผ่านวิดีโอคอลในลักษณะที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ พระเกษมกตธรรมโมพระลูกวัดที่ได้เป็นผู้พาพระครูศรีรัตนวิเชียรไปทำการลาสิกขาบอกว่าช่วง2 ทุ่มของวันก่อนพระครูศรีรัตนวิเชียรให้ขับรถไปส่งที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งตัวเองนั้นไม่ได้ทราบว่าเป็นบ้านใคร
อันนี้เราก็ต้องมองโดยภาพรวมมันนะฉันก็ไม่ได้นั่นอะไรคือเราก็เป็นพระใหม่
อืม อืมเออเออเออ ครับ
เท่าที่ว่าเราเห็นเราสัมผัสเนี่ยการเงินเนี่ย
อืม อืม
อาจจะมีวัดไม่น่าจะมีเงินเหลือ
อืม
พอได้มาเท่าไหร่ท่านก็สร้างหมด
อืม
ใช่ไหมไอ้ส่วนปัญหาลึกๆอะไรภายในเนี่ยนะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้หรอก
แล้ววัดมีติดหนี้ข้างนอกไหมเนี่ยหลวงพ่อ
นะ น่าจะมี
น่าจะมี เพราะว่ามันสร้างเยอะใช่หรือยังไง
เพราะสร้างเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราเครดิตของเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยใช่ไหมแล้วรายได้อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเครดิตของเข้ามาล่วงหน้าเนี่ยใช่ไหม
เออเออ อืม อืม
พอเสร็จแล้วอ่ะเราก็ยังไม่มีเงิน
อืม
เราก็ไปเครดิตเข้ามา
อ๋อ
พระลูกวัดได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางผู้สื่อข่าวนะคะว่าอดีตพระครูศรีรัตนวิเชียรเป็นผู้ที่ช่วยพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่แพ้วัดอื่นๆได้รับรางวัลแต่เรื่องของเงินวัดนั้นไม่ทราบรายละเอียดทราบเพียงว่าขณะนี้วัดไม่มีเงินแล้วก็ยังเป็นหนี้เนื่องจากมีเงินมากเท่าไหร่ก็จะไปซื้อวัสดุมาก่อสร้างวัดค่ะ ผู้สื่อข่าวยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าบัวทองเคยยืมเครื่องปั่นไฟมูลค่ากว่า 500,000 บาทจากหมู่บ้านไปใช้ในงานแข่งเรือแต่พบว่าเครื่องหายไปชาวบ้านได้พยายามตามหาแต่ก็ยังไม่พบค่ะ